เอาละเอาละเอาละ เอาปล่อยเลยเอา เอาเรียกเลยสิไปเล่นระวังแต่แม่เขาซื้อแหละ เออ เออ สองตัวนี้เอามาผูกไว้ข้างนอกนะครับเพราะว่า ช่างก็จะทาสีนะไปกวนช่าง เอามาหาบัวที่นี่เอา มาหาพี่บัว เอา
ถอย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  ถอย
โอ้ยมันปล่อยให้เล่นอีหลีบ่เล่นด้วยนี่
ถอยถอยถอย ไปไป
มานี่ฮะผู้บ่าวนี่ หันลองปล่อยให้ย่างเล่นเบิ่งเอานี่
มาหาพ่อยังอยู่
เอาดูครับดูครับมา เอาน้องนางเล่นเบิ่งเอา ไปหาบัวเออน่ะ ไอ้ยา เออบัวเห็นยัง เฮ้ยทำไม บัวรวยจัง เออ บัวเห็นน้องไปเลยบัว บักบัว
ยังไม่ต้องมา มันก็ยุ่น
เออ เออว่าเขาหนี้จ่อย ดื้อหลาย เออ โอ้ เอามาเปิด เล่นเอามาเดินเล่นสักวันละ
ไป
ชั่วโมงชั่วโมงไป
อย่าหาเก่งไปสักคน เก่งบ่ได้ ไปหาเก่งบ่ได้
โอ้นี่ คันว่ามาปล่อยกับปีใหม่มีของเล่นคือสิแลนเล่นดีเนาะ ปิ้ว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 นี่ บักบัวเนี่ยผูกไว้เองสิได้อยู่ บัวเนี่ยผูกไว้ครับได้อยู่ส่วนเด็กๆก็ปล่อยเล่นนี่ เพราะว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ไอ้บัวอยู่แล้ว เอา ไอ้นั่นเห็นสาวไม่ได้ครับจะ พากเปรียวอย่างเดียวเลย เอา
ไอ้พวกเก่าอีกเลย ยังวะ
เออ ให้ล่องให้ยางเบิ่งลุง อันนี้ห้ามได้อยู่ครับมีคนอยู่เลยเนาะ เอ้า บัดให้ยางเลยลีคือบ่ยางนะ เจ๊บอกเด็กหน่อยทางไหนมาอีกวะ ตบเลยนะ ตบเลยนะ เออ เอาลองปล่อยดูครับลองปล่อยดู เอาชื่นชื่นยาชื่น เอาเลยเอาเลย ช่างแซวนะครับมาดูกับข้าวครับเห็นผมกินโครงไก่ซื้อมาให้หมาผมไปแอบกินโครงไก่มา เมื่อเช้านะเยอะ
โอ้เจ้าอุ้มบุญมีคอกขนาดนี้คือสิย่าง
เออ
บ่มีหม่องลง ย่างอ้อมสำรวจอยู่
ไปเลยเลยลูกเดี๋ยวผมเบิ่งเอง เดี๋ยวดูให้ครับเอาพอจริงนี่คนละมุมนะครับ บัวก็มุมหนึ่ง ชื่นก็มุมหนึ่ง เดินเล่นกันนะ
ฝากเลี้ยงไว้นี่ละคอกแล้วแล้ว
ปล่อยเดินเล่นได้ครับแต่ถ้าบัวจะเล่นกับน้องๆนี่ ต้องผูกบัวไว้นะผมว่าน้องๆก็วิ่งเล่นกันนะ มาเข้าใกล้บัวบานไม่ได้ครับ
ไปทางไหนนั่นไปทางไหนนั่นมาเด้อมาเด้อ ไปหาหญ้าแล้วค่ะไปหาสับปะรดแล้ว
ปิดไว้ก็แล้วลูกนะปิดคอกไว้นะ ให้เราปล่อยเบิ่งดู
อีหยังละนั่นเห็นบ่
อุ้มบุญจะเดินไปไหนนะครับเรามาดูกัน ว่า จะเดินไปไหนนะลูกช้างนี่ เดินไปหากินหญ้าเซ้ย โอ้ยเพอุดเกือบถือเจ้าหันนะ นี่นะให้กินเต็มที่ก็ไม่กินนะนี่อิ่มแล้วว่านี่
ป้าชื่นใจหวงพื้นที่บ่นี่ฮะเป็นอุ้มบุญมากแล้วก็หวงพื้นที่บ่
กินเลยกินเลยกินเข้าไปเลย
นี่ก็หมอ
ต้องมอไว้ผูกสร้าง อย่างยานลูกตก
คือเป็นคือตีนสาก
ฮะ
ตีนสาก
เฮ็ดอะไรตีสั่ง
เอาตีนสากมันเปิ่มๆนี่นะ
เฮ็ดบานๆนะ
ครับ โซ่นี่
จักเข้าแล้วผมหูกัน
เฮ็ดสิมันคือนี่ดิ
เอ้ยชื่นจ้าชื่น
โซ่คือตีนสากเห็นบ่ตีนสากมันเป็นซั่น
เอ้ยนักเลงขนาด
อ๋อ
นี่ค่ะพี่บัว ไอ้อุ้มบุญมาหยัง
เฮ็ดบานๆหนึ่งเฮ็ดบานๆน่ะ
มากิน
อุ้มบุญที่บ้านบ่มีบักนัดสิจังสิมากินของท้องเห็น
บ่มีหมดแล้ว
หมดแล้ว ทางบักนัดบ่ทันได้น้ำเพิ่น
รถ10 ล้อใหญ่นะ
มันมาวันที่19
โอ้คือเด็คือโดนเด้ เขาคิวไลน์บอกเรื่องเด้
อย่าตกหลุมเด้อหลุมเพิ่นจะเอามาเฮ็ดอีหยังนี่เฮ็ดตะหมอด
เฮ็ดตอหม้อครับบองนี้เอาไว้ผูก
เฮ็ดตีนสร้างเห็นไหม
แล้วก็
ยังฝนตก
บ่ขันปล่อยก็ปล่อยเลยนี่นะ ปล่อยก็ ไปเลยจังซี่นะย่างเล่นนะ
อืม
มื้อนึงไปเลย หรือว่าสิ2-3 ชั่วโมงก็แล้วแต่
เนาะ
เมืองค่ะมาพอแนวกินไปบ่ได้แล้วเศร้าเศร้ายางแล้ว
ไว้อิสระเลย
เออ
เห็นแนวกินแล้ว
อันนี้คัน ปล่อยอีหลีก็บ่ไปไสดอกมั้ง
บ่
คันว่าบ่มีแม่นั่นนั่นปล่อยได้เลยเด้อ
ปล่อยได้เลย
ถ้าไม่มีแม่โอ้
โอ้ยผมมาละร้อยละ
โหอะไรนั่น
ที่เขา
โบกหมด วันนั้นพลอยทองมานะหันหนาวตบปั๊บมือ อะไรนี่ ตกลงไม่เดินนะฮะ มา
มันถึงที่แล้วถึงที่แล้ว
ทำอะไร
โอ้ย
มากินเล่น
บัวยืนรอ สาวมาก
ชื่นใจนี่ให้กิน จริงๆก็ไม่กินนะ เอาจน
อยากของเห็นอยู่
อิ่มเลย
เอาพอดีละเฮาอยู่นี่ละ ฝากเลี้ยงไว้นี่ละนี่ อยู่ดีถ้ามีสองบักนัดนี่
ท่าสีอย่างนี่ สีอันนี้สีร่องพื้น ท่าสีอย่างนี้ สีแดงว่าปะ
อันนี้บ่ทันได้ทาตินี่เขาลองพื้นไว้
มันเป็นสีกันสนิม
โอ้สีกันสนิมว่าแต่สิเอาสีนี่เลย
แต่ว่า อยากเอาสีอื่นว่าคิดว่า นี่เอาสีนี่ สีเขียวว่าหวะ
สีเขียว <laughs> สีเขียวก็ดีคือกันนั่นน่ะสัญลักษณ์เนาะ
ครับ
สัญลักษณ์สีเขียว
อุ้มบุญไม่สนใจอะไรเลยครับไม่เดินเล่นกับพงกับพี่อะไรเลย หรือว่ายังไม่ นี่นะครับ
มาพอเสบียงแล้วไปบ่ได้
พ่อเสบียงแล้วไปไม่ได้นะ
อยากแล้ว ให้แต่มีหยายกินได้ตลอด
ชื่นใจก็กินตลอดครับ เอานั่นเอานี่ให้กิน อร่อยนะครับ อุ้มบุญ คือสิมาบักนัดเนาะไปเดินมาไปเดินสายมาปาก
อ้อมบ้าน
หาคลิปบ่ ออกมาเลยไปหาบักดาวหรอบ่
อ้อมไปทั่ว
อ๋อหมดแล้ว
แล้วก็คาดว่าไปถึงบ้านแบบนอนสบายใจเพราะว่าอิ่มไปบ้านใดก็ได้กิน
ยิ้ม เฮ็ดจังซี่เนาะคือจะล่ะ
ว่าต้องหาหยาหาหยา
เดี๋ยวผมสิไปบ้านเจ้าจัก 4-5ต้น บ้านดาวจัก4-5ต้นไปเรื่อย
ไปตลอดแต่ว่านี่ไปบ้านดาวบ่พอดาวเขาไปอันนั้น
ยังคือกินเลี้ยงล่ะกินเลี้ยงก็ไปนอนเลยบ่ต้องกินยาอีก
ต่อสัญญา มาถึงบ้านพี่บัวนี่ก็กะว่าเอาอิ่มแล้วก็ไปถึงบ้านก็นอนเลยสบายใจเฉิบ
เลี้ยงยากันนอน
อืมอืม
บ่ต้องหาหยาแล้วพออุดสบายแล้ว
ยังว่าจะอยู่กับน้ำหมูก็บ่เล่น
อืม
บ่มีหมู่ถ้าเป็นหมู่พี่ปีใหม่แม่นอยู่ถือใจ แล่นน้ำก้นกันนั่นกับพี่ปีใหม่นั่น
เฮ้ยกินอย่างเดียวครับ ดู
ชื่นใจ
นู่น
ชื่นใจนี่ให้ยาหลายโพดบ่
กิน เอาเต็มที่เนาะ
ของโจโก้เลย
เดี๋ยว FC ว่าชื่นอ้วนนะสิโอ้โหนานว่าเลย
พุ่นนั่นนั่นนั่นเว้าปืนมาได้เลย ลอยมาแล้ว เจอของแท้หวงอุ้มบุญบ่นี่ฮะอุ้มบุญมาลากินหญ้าบ่นี่
บุญไปเล่นกับพี่ไป ไปบุญไป ไปเร็วไปอันนี้อิ่มอันนี้ก็อิ่มเหมือนกันละมั้งนี่ดูไปแล้วนี่ เฉยๆมายังไงไม่รู้ อืม อืม เอานะ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ